น่ารักน่ารัก
ลักกี้ สวัสดีครับครับ
นี้เจ้าลักกี้อายุ
เจ็ดสิบเจ็ดปีถ้าเป็นคนนะครับ
น่ารักมากน่ารักมาก
ไปเดินไปเดิน แรงบันดาลใจของคุณทองแดงครับ ซึ่งในหลวงท่านเลี้ยง เอ๊ะถ้าเราจะเลี้ยงหมาไทยสักตัวทำให้เหมือนคุณทองแดงทำได้ไหมเฮ้ยลักกี้เนี่ยผมไปประกวดที่เกษตรศาสตร์ปีแรกลักกี้ได้ถ้วยพระราชทานผมดีใจน่าดูเลยครับ
อ๋อถ้วยพระราชทานของ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ ผมอยากจะให้ลักกี้ได้ทำบุญครับ
อ๋อ
อยากให้ได้อาหารเพื่อไปเลี้ยงสุนัขที่น้องๆที่เขาไม่ไม่มีอาหารจะกิน
โอ้ยแต่
ใช่เขาบอกว่าใช่
ใช่ใช่ใช่
เหรอลูกเหรอจ้าจ้าได้ทำลูกได้ทำ
อยากให้เขาอยากให้เขาทำบุญชาติหน้าเขาเกิดมาอย่าเป็นหมาครับขอให้เป็นคนแล้ว
ใช่
เป็นคนสวยๆเลยนะลักกี้นะ
ลักกี้พร้อมไหมลูก
พร้อมไหมลักกี้
พร้อมไหมครับคุณป้า
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมโอเค
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ทางคณะกรรมการครับอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับมองเผินๆเราจะนึกถึงการฝึกวิทยายุทธแบบชาวจีน
เส้าหลิน
เส้าหลินที่ว่าจะเป็นเสาเสาผมก็ยังไม่รู้ว่าด่านนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นเป็นด่านของสิงโต เป็นเสาสิงโตที่สิงโตเขาจะเชิญแล้ว
ตุ้งแช่ตุ้งแช่แล้วก็
เดิน
ยืนบนเสา
เดินบนเสานี่
คุณจะให้ลักกี้เชิดสิงโตเหรอครับ
ไม่ใช่ครับเดินเดินไปตามเสานี่ครับ คุณลุงครับเชิญเลยครับ
โอเคครับมาลักกี้มา ไปยัง ไปอึ๊บ อ่ะไปเดิน
ไปลูกโอ้
ค่อยๆเดินนะครับ
ประดิษฐ์ประดอย
โอ้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เดินไปลูก
ขาหน้าไม่เป็นไรครับผมห่วงขาหลังครับ
มา
ดูสั่นๆนะลูก
เดินมาเดินมา
ผมห่วงขาหลังครับ
เขามีแตกเขามีแตก
แตะแตะก่อนแตะก่อนแตะก่อน
โอ้ตายแล้วลูกเก่งกาจมาก
เอาใจช่วยลักกี้หน่อยครับคุณป้าสู้ๆครับคุณป้าสู้ๆครับโอเค
โอ้โห
คุณป้าเก่งจริงๆแล้วก็ดูสิครับสุภาพอ่อนน้อมน่ารักมีมารยาทมากเลย แล้วผมจะบอกท่านคณะกรรมการว่ายังมีโชว์ชุดต่อไปครับยังมีอีกครับทีมงานครับอุปกรณ์มา
พื้นที่น้อยไปไหม
อุ้ยเดินบนนั้นเหรอ
โอ้โหมันต้องอย่างนี้เลยนะมันพอดีเท้าเลยนะ
อันนี้ dog walk แล้วไม่ใช่ cat walk
ความกว้างของไม้เนี่ยครับ ประมาณสองนิ้วนะครับนั่นหมายความว่าเวลาเดินเนี่ยขาถ้าจะขี่กันนะครับ
นี่คือเกมที่คุณลุงกังเตรียมมาเพื่อโชว์ให้พวกเราเห็นถึงความสามารถที่ไม่ธรรมดาของคุณป้าลักกี้ครับ
คุณป้าพร้อม
พร้อมไปอ่าไปตบมือแล้วเร็วไปขึ้นไปอ่าขึ้นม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 าอ่าไปเดินไปเดินเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
เออขาไม่ปัด
มองนะมองตามองนี่ อ่ามองมองนี่
เออเอาละโอ้โห
มามองนี่
ขา
อ่ามองนี่มอง
สั่นสั่นลูกสั่น
มองนี่มองนี่
มันยากจริงนะครับ
ครับ
ยาก
มองนี่มามา
โอ้คุณลุง
ส่งตัวด้วยนะ
เก่งมาก
ส่งตัวด้วยนะมาตามมองมามา
โอ้
อ่ามาเออ
เออเอาสิ
เก่งทั้งผู้ฝึกสอนครับเก่งจังคุณป้าลักกี้ด้วยนะครับ
อ่ะ
ท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการครับ ท่านจะคิดยังไงกับรายการถ้าเราจะบอกว่า
ยังมี
โจทย์ที่ยากกว่านี้อีก
พี่ตุ๊กอันนี้ก็ยากแล้วนะ
ทีมงานครับอุปกรณ์ครับมาครับ
เส้นเล็กเส้นนั้นเป็นเส้นเดียว
เฮ้ยแล้วมันดึงดึงด้วยนะ
ท่านคณะกรรมการครับนี่คือโจทย์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับลักษณะนี้คือนิ้วผมนะครับเทียบเทียบกับพื้นที่ที่ลักกี้จะต้องเดินครับ
คือ
ขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของนิ้วผมครับที่ลักกี้จะต้องเดินนะครับซึ่งถ้าเทียบกับขนาดเท้าลักกี้นะครับเนี่ยครับเท้าลักกี้คือเล็กกว่าเท้าลักกี้เยอะครับ
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยการทรงตัวต้องเป็นขั้นสุดจริงๆครับคุณลุงกังครับมันไม่ยากไปใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ครับเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะเอานี้ดีกว่า
คืออะไรครับ
จะปิดตาลักกี้ดีกว่า
เฮ้ยปิดตา
ปิดตาลักกี้ให้ลักกี้เดินครับ
ให้เดิน
ครับ
โอ้โหลักกี้
ทำได้จริงครับ
ลองดูครับ
ลักกี้ตาบอดไม่เคยเห็นใครปิดปิดตาหมาครับผม
ลักกี้นั่งลงนั่ง
ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ
คือธรรมดาทรงตัวมันก็ไม่ง่ายแล้วนะครับแต่นี่จะเป็นการปิดตาต้องใช้ประสาทสัมผัสล้วนๆครับ
ครับ
ครับมาลักกี้มาอึ๊บมา
เก่งมาก
ยืนก่อนนะครับ
นั่งนั่ง
คอยลูก
ครับ
คอยคอย
ตอนนี้จะปิดตาใช่ไหมครับ
ครับจะปิดตาครับ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอตะกร้าด้วยครับ
มีตะกร้าด้วยทีมงานขอตะกร้าตะกร้าทำอะไรครับ
ตะกร้าให้เขาคาบกลับมาผมปิดตาเขาไล่เขา
คือปิดตา
ครับเขาเดินไปคาบตะกร้ามา
เดินมาเพื่อคาบตะกร้า
แล้วก็เดินกลับ
แล้วก็เดินกลับ
ใช่ครับ
โอ้โห
คุณป้าลักกี้ครับคุณป้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
ไป
ค่อยๆเดินนะลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เก่งเก่ง
มาคาบตะกร้ามา
ต้องคาบตะกร้าด้วยนะครับ
ครับหมุนมาหมุนมาห้ามทิ้งนะ
อุ้ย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 
คาบไว้ห้ามทิ้งนะไป
คาบกลับครับโอ้ย
ไม่มีเชือกค่ะไม่มีเชือกค่ะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วเขากะยังไง
โอ้ย
เลยใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหคุณลุงกังและคุณป้าลักกี้ครับ วันนี้อัศจรรย์มาก ๆ นะครับ ทั้งการฝึกสอนแล้วก็ผู้แสดงนะครับ ทั้งสามท่านแล้วครับรู้สึกยังไงครับ
หนูรู้สึกว่าถ้าคนเราสังเกตเคยเห็นการโชว์สุนัขหรือการประกวดสุนัข เวลาเขาฝึกเนี่ย เขาจะต้องแบบว่าพอทำได้เสร็จปุ๊บหมาฝรั่งก็ต้องให้รางวัล อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่หนูรู้สึกว่ามันคือการทำเพื่อหวังผลประโยชน์
ครับ
เขาทำเพราะว่าเขาจะได้รางวัล แต่ลักกี้เขาทำให้กับเฮียกังเพราะว่าเขารักผู้ชายคนนี้ครับหนูปรบมือให้ทั้งคู่ทั้งคนและสุนัขครับ
คุณลุงกังครับ
ครับ
เขาเขาเก่งมากแล้วผมชอบคือหมาไทยไม่ได้ต้องการอาหารหรือว่าอะไรนะ พอปุ๊บเสร็จแววตา
เขามองเลยเขามอง
แล้วบอกว่ายายทำดีนะ ยายทำดีรักยายใช่ไหม แค่นั้นพอมันทำให้รู้สึกว่าหมาไทยมันคือสมบัติของประเทศไทยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณคุณลุงกังมาก ๆ เลยนะคะ แบบมาทำให้หนู ชื่นชมคือพอแค่เห็นเขาเราก็จะหวนไประลึกถึงคุณทองแดงนะคะคิดถึงในหลวงรัชกาลที่
ครับ
เก้า ที่ท่านได้ให้ปรัชญาทางความคิดให้พวกเราได้หันมารักสุนัขพันทาง แล้ววันนี้คุณลุงกังก็รับทอดออกมาจากสิ่งที่พระองค์ได้ได้ให้ปรัชญาที่ชาญฉลาดเนี้ยให้เราได้เห็นคุณค่าของเขา คุณลุงกังรักเขานะรักเขาแล้วความรักของลุงกังก็ส่งไปทำให้เราเห็นเลยว่า ทุกครั้งที่เขาทำเสร็จอ่ะเขาเขาไม่ได้ได้เป็นรางวัล แต่เขาได้เป็นแววตา เขาได้สัมผัสคือทำเสร็จปุ๊บเขามองเลยแบบว่า ชอบหนูไหมหนูทำเสร็จแล้วนะ แล้วเขาก็รอรางวัลก็คือความรักที่ส่งมาให้ซึ่งง้อว่ามันมากกว่าขนมหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ชื่นชมมาก ๆ เลยค่ะ จากใจเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ
สิบเอ็ด ปีนะครับอยู่ด้วยกันคุณลุงก็ดูแลลักกี้อย่างดี คุณป้าลักกี้มีชีวิตที่ดี แต่ว่าคุณลุงก็นึกไปถึงเพื่อนสุนัขที่อยู่ตามที่ต่างๆ ที่ไม่มีอาหาร คุณลุงอยากจะได้ความฝันนะครับไปเลี้ยงอาหารสุนัขที่ด้อยโอกาส ทั้ง สาม ท่านครับ ความฝันนี้ของคุณลุงทั้ง สาม ท่านว่าอย่างไรครับ
โอ้โหพวกเราสามคนให้ผ่านครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลักกี้มาลักกี้โอ้โหเลยขอบคุณครับ ดีครับ ครับ ครับสวยๆครับ ครับ
พื้นลื่นพื้นลื่นพื้นลื่น
พื้นลื่น
พื้นมันลื่นครับ
ค่ะ
คุณลุงกังครับคุณป้าลักกี้ครับ
ครับ ครับ
ผมแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ King Power แล้วว่า
ครับ
มีผู้ร่วมรายการเป็นคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยใจกุศลอยากจะบริจาคอาหารให้กับสุนัขที่ขาดแคลน
ครับ
ทาง King Power แจ้งว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ
ครับ
ทาง King Power ยินดีร่วมทำกุศลครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอมอบทุนให้คุณลุงไปซื้ออาหารให้กับสุนัขที่ขาดแคลน มูลค่า ห้าหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากครับ
สาธุนะคะ
สาธุค
และ วันนี้เรามีของขวัญพิเศษคุณลุงครับให้คุณป้าลักกี้หันมองในนั้นก่อนอย่าเพิ่งมองมา
โอ้โห
ได้ครับ
อย่าเพิ่งมองมานะครับ
ปิดตาไหม
ครับ
ปิดปิดเอามือเอามือปิดตาไว้ก่อนเอา
ปิดตาลักกี้ไหม
อ่าโอเคครับครับ
มือปิดตาไว้ก่อนเออเอามือปิดตาไว้ก่อนครับคุณป้าอย่าเพิ่งหันมานะครับอย่าเพิ่งหันมานะครับคุณลุงปิดตาคุณป้าลักกี้ไว้ก่อนนะครับ
คอยคอยลูกคอย
กี้
คุณลุงครับ
หันมาเลย
ครับ
ให้คุณป้าลักกี้หันมาดูได้เลยครับ
ครับลักกี้
อ่าลักกี้มา
คุณป้าครับของคุณป้าครับของคุณป้าครับ
มา อ่า
ของคุณป้าครับ
ลักกี้เป็นไง
ทั้งหมดนี้ของคุณป้าครับ
ลักกี้เป็นไงลูกทำไงฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทานได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณป้าลักกี้ลองลองชิมหน่อยไหมครับลองชิมหน่อยไหมครับ
วางเลยวางเลยพี่เอาเอามาวางให้เขาเลยวางให้ป้าเลยป้าครับ
อ่าคุณป้าลองชิมหน่อยชิมหน่อย
เออ
โอ้โหนี่มอบให้กับคุณป้าลักกี้นะครับขอบคุณมากๆครับคุณป้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากทำให้เราเห็นว่า ความอัศจรรย์เกิดขึ้นได้จากความรักไม่ว่าจะเป็นรักคนหรือรักใครสามารถสร้างความอัศจรรย์ได้ขอบคุณจริงๆครับคุณลุงกังครับขอบคุณครับขอบคุณคุณป้าลักกี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณลุงครับผมว่าถือติดมือไปเลยฮะเดี๋ยวที่เหลือส่งให้นะฮะ
เอาได้ครับ ครับครับ
เชิญครับเชิญครับ
อย่างนี้ไม่ลื่นเลยเหรอ
ครับมาเลย อ่าไปไปอ่ะ
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
หิวหิวหิวมองมอง
ไปไปไป
น่ารักครับ
น่ารักอ่ะ
หลังจากบันทึกเทปรายการ คุณลุงกัง คุณป้าหลิน และลักกี้ ก็ได้นำอาหารสุนัขไปมอบให้กับสุนัขป่วยและพิการ เพื่อทำให้ความฝันสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจครับ
ดีครับวันนี้ได้พาลักกี้มาที่มูลนิธินะครับมาดูน้องหมาที่ป่วย ลักกี้ดีใจมากไม่ดื้อเลยครับไม่ดื้อเลย เห็นน้องๆเขาก็น่าสงสารมากบางตัวก็ตาบอดมองไม่เห็นบางตัวขาขาหลังพิการเดินไม่ได้ ขอขอบคุณรายการซูเปอร์ซิตี้ ซึ่งก็ให้ความฝันของผมได้ประสบความสำเร็จวันนี้ครับ สนุกไหมลูกสนุกไหมสนุกโอ้โห โอ้โหเนี่ยดังๆเฮ้าดังๆอ่า
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้ากว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงไม่ดาวบางดาวเพราะเรามองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ